Dragon Dictation รองรับภาษาหลากหลายภาษา ลองดูภาษาตรงเอเชีย กด Accept แล้วก็ตัวนี้ Dragon Dictation Yes ก็จะมีภาษาให้เราเลือก ภาษาอังกฤษ ลองดู มีภาษาไทยด้วย เลือกภาษาไทย อันนี้ลองพูด สวัสดี พูดคำว่าสวัสดีก็ สวัสดีครับ yokekung พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ลองพูดใหม่ iPhone 5 ถูกต้องนะครับ เอาใหม่ ถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็ทำอะไรได้มั่งนะครับ อันนี้เป็นคีย์บอร์ด ปกตินะครับ แล้วก็อันนี้เราสามารถที่จะ SMS อีเมล Copy แชร์ไป Facebook Twitter ด้วยละลองดู Setting ดู ตั้งค่า Social Network แล้วก็ภาษาไทยนะครับ จริงๆ ถ้าเราพูดได้หลายภาษาเราก็ตั้งภาษาได้ แล้วก็ตั้งได้นะครับ ว่าจะให้ตั้งชื่ออะไรนะครับ อันนี้เป็นแอปของ Dragon นะครับ Dragon Dictation เวอร์ชัน 2.0.24